กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าช่วงปลายเดือนมิถุนายนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่และตลอดเดือนกรกฎาคมประเทศไทยอาจได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อนในทะเลจีนใต้ส่งผลให้ในหลายพื้นที่เสี่ยงเจอกับลมพายุครับดังนั้นช่วงฝนฟ้าคะนองแบบนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องวางแผนรับมือกับภัยธรรมชาติให้ดีๆนะครับ ช่วงเวลาตีสามของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ำคืนแห่งฝันร้ายได้มาเยือนชาวบ้านตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเมื่อลมพายุหมุนได้พัดถล่มชุมชนจนต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนเสียหายหลายสิบหลังซึ่งช่วงเวลาที่เกิดเหตุมีหลายครอบครัวเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดครับ
ยายยายอยู่บ้านหลังนี้กี่คนครับ
อยู่คนเดียวอยู่นี่
ยายนอนอยู่นี่คนเดียว อืม
ลูกหลานก็อยู่โน่น
อ๋อ ก็คืออยู่รอบๆบ้านเนาะ ตอนเกิดเหตุยายหลับอยู่ไหม
แล้วนั่ง
นั่งอยู่
นั่งอยู่ที่โต๊ะพระน่ะ
คุณยายยาหญิงชราวัย แปดสิบห้า ปีผู้นี้เล่าให้ฟังว่าเสียงฝนตกหนักได้ปลุกให้เธอตื่นขึ้นมากลางดึกจากนั้นลมก็เริ่มพัดรุนแรงจนบ้านสั่นคลอนเวลานั้นจิตใจของเธอเริ่มสั่นกลัวคุณยายจึงนั่งสวดมนต์ขอพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษา แต่แล้วไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงลมที่รุนแรงพร้อมกับเสียงดังโครมใหญ่ตามมาเมื่อส่องไฟฉายไปที่หลังคาบ้านก็พบกับกิ่งไม้ขนาดใหญ่พุ่งทะลุหลังคาบ้านเข้ามาด้านในช่วงเวลานั้น คุณยายได้แต่นั่งรอความช่วยเหลือและภาวนาให้รอดพ้นจากช่วงเวลาที่แสนเลวร้ายนี้ไป
พอโครมมาไงอะไรมันก็เดินกระเบื้องอะไรไม่รู้เขียนนี่ถลอก
อืม ไม่รู้ว่ากิ่งไม้หรือว่ากระเบื้องใช่ไหมฮะ
เออ ก็ไม่รู้อะไรแล้วพรก็พาไปทำแผล
อ๋อ
ก็ถือว่าฟ้ายังปราณีนะครับ ที่ไม่ได้รับรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หลังลมพายุสงบองค์การบริหารส่วนตำบลทองหลางได้สั่งการให้ทางช่างโยธาและเจ้าหน้าที่ออกสำรวจความเสียหายพบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายหนักราวสิบหลังคาเรือนนอกนั้นเป็นต้นไม้โค่นล้มขวางทางเข้าออกและบางจุดเสาไฟฟ้าหักล้มจากนั้นจึงได้รายงานไปยังอำเภอบ้านนาเพื่อให้การช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด ก่อนที่จะมีลมระลอกใหม่กลับมาซ้ำเติมอีก ไปกันที่จังหวัดปราจีนบุรีครับที่อำเภอกบินบุรีมีการจัดงานมหรสพแต่แล้วความบันเทิงทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงหลังภัยธรรมชาติได้มอบความพินาศไว้ให้
มันมันปวดอยู่มันมันโดนทับมันโดนทับมันโดนทับไม่หักไม่หัก
มาย้อนชมภาพนาทีชีวิตพร้อมกันครับ
ครับวันนั้นก็ ไปเล่นเป็นงานคาราวานสินค้านะครับ วันนั้นก็ เตรียมตัวไปก็มีทั้งทีมงานนะครับเริ่มต้นเลย หลังจาก sound check ก็เล่นตามปกตินะครับผม ตาม คอนเซปต์ของงานนะครับ
เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีได้มีการจัดงานสวนสนุกสัญจรภายในงานมีร้านอาหารเครื่องดื่มและมีการแสดงของนักร้องนักดนตรีร่วมสามสิบชีวิตบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวครับ ท่ามกลางฝนที่โปรยปลายลงมาเป็นระยะระยะตั้งแต่หัวค่ำ แต่ฝนก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผู้ชมเท่าไหร่นัก
บรรยากาศตอนนั้นมีบนเวที ประมาณ สิบ สิบห้าคนครับในช่วงแรก ก็ยังไม่มีอะไรครับก็มีแค่ ช่วงประมาณสักสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครับประมาณนี้ ก็จะมีแค่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแค่นั้นเองครับแล้วก็ ฝนตก นิดหน่อยครับก็ไม่เยอะลมก็ถือว่าไม่แรงครับ
หลังฝนเทลงมาอีกระลอกหนึ่งคนเริ่มทยอยกลับทุกอย่างใกล้ปิดฉากลง งานสังสรรค์ใกล้จะเลิกลาแล้ว แต่หายนะที่คาดไม่ถึงกำลังจะมาเยือน
รู้ไหมว่าการออกกำลังกายนี่มันดียังไงมันจะทำให้หน้าตาสดใสน้ำใจแจ่มใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาที่สำคัญนมจะเด้งเด้งเด้ง
ผมก็เล่นเล่นไปตามปกติครับในช่วงนั้นเวลาประมาณสัก ห้าทุ่มเกือบครึ่งแล้ว นะครับ รอบแรกนี่ก็จะมีลมพัดมาก่อนหน้าเหมือนในคลิปวิดีโอนะครับ พัดมาก่อนหน้าแค่ ค่อยๆครับไม่ไม่แรง จน มารอบที่สองเนี่ยนะครับก็คือ หลังจาก ที่ขยับขาเต็นท์นะครับมาในมาในวิดีโอครับผมพวกวิก วิกที่ล้อมบริเวณงานนะครับ ก็ปลิว ช่วงนั้นแหละครับก็คือ รู้ตัวว่าเล่นไม่ได้แล้วเหลือแค่สองเพลงสุดท้ายกับบรรยากาศ ก็คิดว่าจะเล่นแค่สองเพลง เราก็จะเลิกในในช่วงเวลานั้นครับ ในช่วงเวลาที่ลมมาผมเป็นคนประกาศบอกว่า ขออนุญาตครับเล่นไม่ไหวแล้ว ผมก็จะเอี้ยวตัวไปปิดตู้แอมพอช่วงจังหวะที่เอี้ยวตัวกลับมาไม่ถึง ห้าวินาทีครับ ก็เหล็กก็ถึงตัวแล้วครับพี่ไม่ทันละ เร็วครับเร็วมากครับระยะเวลาไม่ถึงห้าวินาทีครับตรงนี้อันนี้พูดตรงๆเลยครับผม
ลมพายุได้พัดเอาเวทีคอนเสิร์ตที่เป็นโครงเหล็กยาว ยี่สิบ เมตร สูงประมาณ เจ็ด เมตร พังถล่มลงมากองกับพื้น ชิ้นส่วนของเวทีได้ทับสมาชิกวงดนตรี ช่างควบคุมระบบเครื่องเสียง รวมถึงชาวบ้านที่มาร่วมงาน เจ็บกันละนาวครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณอาทิตย์ ซึ่งเป็นมือกีตาร์ของวง ซึ่งก็เจ็บพอสมควรครับ แต่ก็เคราะห์ดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ของผมช่วงสะโพกครับ สะโพกหมอ วินิจฉัยบอกเป็น กระดูกกระดูกสะโพกแตกครับผม ก็นอนพักรักษาตัวอยู่สี่คืนครับรวมทั้งหมด บาดเจ็บในครั้งนั้นก็สามคนครับ
สามปีแล้ว
เป็นคนมาเที่ยวในงานครับ
คนในเที่ยวงาน
ครับ
แล้วปกตินี่มีเราคนเดียว
มีผมคนเดียวครับพี่
นอกจากเวทีพังก็ยังมีเครื่องเสียง เครื่องดนตรี หลายรายการที่ชำรุดเสียหาย คิดเป็นมูลค่ากว่า สาม ล้านบาททีเดียว ทางด้านทรัพย์สินของคุณอาทิตย์ ก็มีเครื่องช่วยเอฟเฟกต์กีตาร์ที่ชำรุดเสียหาย ส่วนอาการบาดเจ็บของร่างกายก็ต้องนอนพักรักษากันยาวๆ จากเรื่องราวทั้งหมด เห็นไหมครับว่าธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งสวยงามก็จริง แต่อีกด้านหนึ่งก็แสนจะน่ากลัวเกินความคาดเดา มนุษย์อย่างเราคงทำได้แค่เพียงคอยตั้งรับให้ดีเท่านั้นก็พอครับ
ครั้งต่อไปนะครับถ้ามี คดีขึ้นเวทีอีกหลังจากพักรักตัวพักรักษาตัวเสร็จนะครับ ก็ คงจะต้องดูในเรื่องของเวทีความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรง สองเขาลมมาคือผมไม่เล่นแน่ๆครับผมหลอนตลอดชีวิตนะครับพูดถึงพูดถึงเลย